หมายเลขหกค่ะกุ้งนางโซโรซี โฉมงาม นั่นหมายความว่า MadamPam ตัดสินจากที่ สวยจริง
เป็นค่าทำขวัญนะคะขอบคุณค่ะ
ค่อยรวยๆนะพี่แพมนะ
มาดามPAM
แล้ววันนี้เมียของผมก็มาอยู่ที่งานนางฟ้าจำแลงบ้านนา
สวัสดีค่ะ ท่านคณะกรรมการ เมืองร้อยเกาะเงาะอร่อย หอยใหญ่ไข่แดงแหล่งธรรมะ งานวิ่งควายชลบุรีอ้าวเกี่ยวกันไหมโอ้ขอโทษค่ะมาผิดงาน
มาดูกันสิว่าใครจะเป็นผู้ชนะระหว่าง หมายเลขหนึ่งลูกพีชหมายเลขสองลูกตาลหมายเลขสามโกโก้หมายเลขสี่ฟิล์มหมายเลขห้าตัวต่อหมายเลขหกกุ้งนางหมายเลขเจ็ดน้ำนนหมายเลขแปดโฟ
ขอเสียงปรบมือให้กับ MadamPam ครับ คุณรินลพัฒน์ศรีสกุลเมธีครับ โอ้โหงามมาก
ขอสวัสดีน้องกุ้งนางก่อนนะคะ เนื่องจากน้องกุ้งนางเป็นคนที่มี performance ดีนะคะ สวยให้ห้ามั่นหน้าให้สิบ สิบ สิบถ้าเกิดว่าให้น้องกุ้งนางเลือกที่จะขโมยดวงใครสักคนหนึ่งเนี่ย น้องกุ้งนางจะเข้าสิงค่ะเอ้ยไม่ใช่ น้องกุ้งนางจะเลือกเอาดวงของใครมาเป็นของตัวเองคะ
น้องกุ้งนางจะเข้าสิง นายวิทยาคุณปลื้ม นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีค่ะ เนื่องจากจังหวัดชลบุรีของเรานั้นเป็น destination for the tourist attraction the gay around the world to be the first international gay bar in Pattaya. We can make a lot of money for improve our pro. This is the world class destination for Buffalo ranking.
ดิฉันเชื่ออย่างยิ่งนะคะว่าน้องกุ้งนางเนี่ยมี reference ในการแต่งหน้าคือ MadamPam
ขอตอบนะคะ คือคุณฟูกทำรงรักวรารักษ์ค่ะ
มาถึงอาจารย์เลยนะคะอ่าลูกสาววันนี้ทำดีที่สุดแล้ว ขอดูรองเท้าหน่อยได้ไหมคะว่านางงามเนี่ยเขาใส่รองเท้ากันกี่นิ้วคะ
เก้านิ้วค่ะแม่
ลูกสาวใส่ตู้ปลาเก้านิ้ว ของดิฉันก็ไม่ต่างกันค่ะ เออ หนูใส่รองเท้ากี่นิ้วคะ
ใส่เก้านิ้วเหมือนเพื่อนค่ะแต่ว่าแต่ว่าสิ่งที่พิเศษมากกว่าเพื่อนนั้นก็คือ
ไหนดู
นี่ค่ะ
ว้า เดี๋ยวรองเท้าสู้ชีวิตมากลูกสาว
อันนี้คือเคล็ดลับเคล็ดลับพิเศษค่ะ
อ่า
ให้อยู่มั่นคงบนเวทีค่ะ
เออ อยู่รอดปลอดภัยว่างั้น
ใช่ค่ะ อยู่รอดปลอดภัยไม่หัวแตกก่อนค่ะ
โอเค การเป็นนางงามไม่ใช่เรื่องง่ายใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
ดังนั้นรองเท้าตู้ปลาต้องอยู่กับเราตลอดไป หนูใส่รองเท้าอะไรคะลูกกี่นิ้วพูด
เก้านิ้วค่ะ
เก้านิ้วนะคะ ถ้าไม่สวยก็ตกลงมาคอหักหรือเป็นอัมพฤกษ์นั่นเองนะคะ
และนี่ก็คือรอบสามคนสุดท้ายคุณจะทายถูกไหมครับว่าใครจะเป็นคนมงเตรียมเฉลยในห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง รองชนะเลิศอันดับสองได้แก่น้องโกโก้รองชนะเลิศอันดับหนึ่งได้แก่น้องฟิล์มรางวัลชนะเลิศการประกวดนางฟ้าจำแลงบ้านนาได้แก่น้องตัวต่อ และถึงแม้ว่าบนเวทีนี้จะมีสาวงามเยอะแยะแต่คนที่งามที่สุดในใจฉันก็คนนี้แหละครับ
สวยปะล่ะ
สวย